สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐครับต้อนรับปีใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันด้วยนะครับและสำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนซึ่งจะนำเสนอเนื้อหาเพื่อสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ของสพฐคือเป็นองค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุขเพื่อส่งตรงข้อมูลถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้เช่นเคยครับทุกท่านจะได้พบกับผมธีรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันสุชัญญาชมเทศ เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกร ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา แปดนาฬิกาค่ะ
ครับและในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ เรียนดีมีความสุข Active Learning การเรียนรู้คณิตศาสตร์ของโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหาจังหวัดมหาสารคามสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสามครับ
ค่ะ และต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ พิธีมอบโรงอาหารอายิโนโมโตะหลังที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์ จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง ขอเชิญรับชมค่ะ
วิชาคณิตศาสตร์ วิชาที่นักเรียนหลายคนบอกว่ายากและไม่สนุก วันนี้ในชั้นเรียนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม จะนำเสนอการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้วัฏจักรสืบเสาะทางคณิตศาสตร์ ในการจัดการเรียนรู้ โดยกระบวนการจะประกอบไปด้วยการแก้ปัญหา การสื่อสารและสื่อความหมาย การเชื่อมโยงและนำไปใช้ในชีวิตจริง การให้เหตุผลและการคิดสร้างสรรค์ ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งจะสอดแทรกความรู้ด้านคณิตศาสตร์ เช่น การรู้ค่าของจำนวนและตัวเลข ผ่านกิจกรรมการทำสมุดบันทึกตัวเลข การรู้จักเลขศูนย์และความหมายผ่านการสร้างแถบโมเบียสและรูปภาพที่ไร้จุดสิ้นสุด รู้จักการบวกและลบ การเพิ่มขึ้นลดลง ผ่านการเรียนรู้ด้วยสถานการณ์จริงในกิจกรรมนักสืบตัวเลข รู้จักแบบรูปของจำนวนผ่านการสร้างอาคารตามแบบแปลน และรู้จักการคูณการหารและจำนวนเฉพาะผ่านพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมและการทำกล่องเขย่า และอื่นๆอีกมากมายที่จะเสริมสร้างให้นักเรียนสนุกและเข้าใจเรื่องจำนวนและคณิตศาสตร์โดยไม่รู้ตัว และสามารถสะท้อนคิดออกมาผ่านใบงานหรือการนำเสนอความคิดของตัวเอง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆและครู จะทำให้วิชาคณิตศาสตร์นี้ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ซึ่งความรู้ที่เรียนได้จะเกิดจากการเรียนรู้ร่วมกันหรือ co-construction โดยความรู้ที่ได้จะเกิดจากการสร้างความรู้ขึ้นมาจากประสบการณ์ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ รวมถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว และเกิดการรู้คิดหรือ metacognition คือการสะท้อนสิ่งที่ตัวเองได้ทำและได้เรียนรู้นั่นเอง ซึ่งจะต่อยอดไปสู่การสร้างองค์ความรู้ใหม่ได้ด้วยตนเอง และนี่เป็นเพียงหนึ่งในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหาที่มุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีคุณภาพตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อที่จะให้เด็กสารคามสามนั้นได้เรียน เรียนดี และมีความสุข
มูลนิธิอายิโนะโมโตะส่งมอบอาคารโรงอาหารอายิโนะโมโตะในโครงการอายิโนะโมโตะโภชนาการเพื่อเด็กไทยก้าวไกลสร้างชาติ มูลค่าก่อสร้าง สองล้านสองแสนบาทให้แก่โรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง มูลนิธิอายิโนะโมโตะดำเนินโครงการสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างโรงอาหารให้กับโรงเรียน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยดำเนินโครงการต่อเป็นระยะที่สามภายใต้โครงการอายิโนะโมโตะโภชนาการเพื่อเด็กไทยก้าวไกลสร้างชาติโดยมีระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างโรงอาหารและสนับสนุนองค์ความรู้และสื่อการเรียนรู้ด้านอาหารและโภชนาการให้กับโรงเรียน ห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ โรงอาหารอายิโนะโมโตะหลังนี้ตัวอาคารมีขนาดกว้าง สิบหก เมตร ยาว สิบแปด เมตร สามารถรองรับนักเรียนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนต่อรอบ พร้อมด้วยโต๊ะเก้าอี้ ยี่สิบหก ชุด และมีห้องประกอบอาหารที่ขนาดใหญ่ รองรับการประกอบอาหารจำนวนมากได้ โดยพื้นผิวภายในอาคารเป็นพื้นกระเบื้อง ทำความสะอาดง่าย ปลอดภัยในการใช้งาน มีระบบกักดักไขมันถูกสุขลักษณะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง ได้รับคัดเลือกให้ได้รับโรงอาหารอายิโนะโมโตะ มูลค่าก่อสร้าง สองล้านสองแสนบาท และได้จัดพิธีมอบโรงอาหารอายิโนะโมโตะในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์
ไกลสร้างชาติ
โดยมีนายภัควัฒน์เรียกจำรัส
ประจำปี
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์กล่าวรายงาน
สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับการสนับสนุน การดำเนินการได้แก่ หนึ่ง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างโรงอาหารอายิโนะโมะโต๊ะจำนวน สองล้านสองแสนบาท สอง ได้รับการสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากร ด้านอาหารและโภชนาการ สาม ได้รับการสนับสนุนด้านสื่อการเรียนรู้ ด้านอาหารและโภชนาการ
นางเกษยาชัยชาญชีพกรรมการเลขาธิการและผู้ช่วยรองประธานกรรมการมูลนิธิ
ขอขอบคุณสพฐ โรงเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารโรงอาหารหลังที่
เป็นประธานในพิธี
หนึ่งร้อยห้าสิบหก นี้ จนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ บัดนี้เป็นโอกาสอันดีดิฉันใคร่ขอส่งมอบอาคารโรงอาหารหลังนี้ให้แก่โรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์พร้อมทั้งพี่น้องในชุมชนได้สามารถใช้ประโยชน์อาคารโรงอาหารนี้ได้อย่างเต็มที่
เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีของนักเรียนไทย
นายเสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิกล่าวรับมอบอาคารโรงอาหารอายิโนะโมโตะ
โดยการจัดการโภชนาการที่ดีในโรงเรียน และสร้างความ ยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ
นายสุสาครเรืองวิเศษผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง
ท่านผู้บริหารการศึกษา ท่านผู้นำชุมชน และผู้มีเกียรติทุกท่าน
กล่าวขอบคุณคณะผู้มาส่งมอบอาคารโรงอาหารอายิโนะโมโตะ
ที่เข้าร่วมงานส่งมอบอาคาร โรงอาหาร อายิโนะโมะโต๊ะในครั้งนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
มูลนิธิอายิโนะโมโตะคาดหวังให้เด็กนักเรียนไทย พร้อมครูและบุคลากรในโรงเรียน มีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อใช้ประกอบอาหาร และนั่งรับประทานอาหาร ครูและผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน ได้รับความรู้ที่ถูกต้องในด้านอาหารและโภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ปรับใช้กับการจัดอาหารกลางวันในโรงเรียนได้ และส่งผลให้เด็กนักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้น
จาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหาครับ ทางโรงเรียนนะครับได้มีการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์แบบ Active Learning โดยใช้วัฏจักรสืบเสาะทางคณิตศาสตร์เพื่อเสริมสร้างความสนุกสนาน และความเข้าใจผ่านกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง นักเรียนนะครับได้เรียนรู้การคิดสร้างสรรค์และแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆทำให้วิชาคณิตศาสตร์ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปครับ
และจาก วี ที อาร์ พิธีมอบโรงอาหารอายิโนโมโตะหลังที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบหก ของโรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์ได้ส่งมอบอาคารโรงอาหารให้แก่โครงการโภชนาการเพื่อเด็กไทยก้าวไกลสร้างชาติ เพื่อส่งเสริมโภชนาการที่ดีและสุขลักษณะในการจัดอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนค่ะลำดับต่อไปขอเชิญรับชม วี ที อาร์ ต้นกล้าอาชีพของโรงเรียนวัดท่าเกวียนไสยอุทิศจังหวัดฉะเชิงเทราสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง
ครับและต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ โรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียนวัดนาบุญจังหวัดสระบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสองชมกันได้เลยครับ
เชิญรับชมค่ะ
โครงการต้นกล้าอาชีพ โรงเรียนวัดท่าเกวียนไสยอุทิศ ดำเนินการเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ตามความถนัดและความสนใจ ให้แก่เยาวชนระดับประถมศึกษา โดยการจัดการเรียนการสอนเสริม เป็นการขยายกลุ่มเป้าหมายผู้เรียนระดับประถมศึกษา ในการเข้าสู่การศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และเป็นทางเลือกสำหรับผู้เรียนระดับประถมศึกษา ที่มีความประสงค์จะเรียนเสริม ควบคู่ไปกับการเตรียมความพร้อมในด้านอาชีพ โดยนักเรียนระดับประถมศึกษาจะได้เรียนรู้และฝึกทักษะด้วยการฝึกงานจริง ควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดี เพื่อเป็นการส่งเสริม สนับสนุนให้นักเรียนระดับประถมศึกษาที่มีความถนัดและความสนใจในสายอาชีพต่างๆ ได้รับการพัฒนา โดยเน้นการฝึกทักษะประสบการณ์ เพื่อเพิ่มทักษะในด้านอาชีพ สามารถปูพื้นฐานทางอาชีพ ให้สอดคล้องกับศักยภาพในพื้นที่ได้ คณะผู้บริหารร่วมกับครูโรงเรียนวัดท่าเกวียนไสยอุทิศ ได้มีการประสานงานและวางแผนการจัดการเรียนการสอนต้นกล้าอาชีพ ทักษะอาชีพที่สนใจ และสอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ เติมกระบวนการแนะแนวแบบเข้ม และการเพิ่มพูนประสบการณ์ด้วยการฝึกงานจริง พาไปดูสถานที่ฝึกจริง เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในด้านอาชีพ ควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดี เมื่อสำเร็จการศึกษา ผู้เรียนจะได้รับความรู้เพิ่มเติมตามที่ตัวเองสนใจ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ต้นกล้าฟุตซอล สอง ต้นกล้าสแต็ก สาม ต้นกล้าวงดนตรีสากล สี่ ต้นกล้าดนตรีไทย ห้า ต้นกล้าวงโยธวาทิต หก ต้นกล้าคีตศิลป์ เจ็ด ต้นกล้านาฏศิลป์ แปด ต้นกล้าทัศนศิลป์ เก้า ต้นกล้างานอาชีพ สิบ ต้นกล้าธนาคาร สิบเอ็ด ต้นกล้าสภานักเรียน ซึ่งนักเรียนที่จบการศึกษาจากต้นกล้าอาชีพ สามารถนำความรู้และทักษะอาชีพไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถเข้าเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในฐานะนักเรียนโควต้าที่มีความสามารถพิเศษ และสามารถต่อยอดอาชีพในอนาคต เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป
โรงเรียนวัดนาบุญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาบุญ นางสาวธัญลักษณ์สิริโชติกุลชัย และนางศศิวิมลวิลามาศรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาบุญ ครูผู้สอนดนตรีไทยของโรงเรียนวัดนาบุญ นางสาวเรียงศิลป์สหัสรังสี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการจัดตั้งวงดนตรีไทยของโรงเรียนวัดนาบุญ โดยนางสาวเรียงศิลป์สหัสรังสี ครูผู้สอนดนตรีไทย ได้นำนักเรียนชุมนุมดนตรีไทย เข้าร่วมการฝึกซ้อมดนตรีไทยในเวลาพักกลางวัน นอกจากนั้นยังนำนักเรียนเข้าร่วมบรรเลงดนตรีในงานต่างๆอีกด้วย การเรียนการสอนดนตรีไทยในโรงเรียนวัดนาบุญ ผู้อำนวยการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของดนตรีไทย จึงส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนการปฏิบัติดนตรีไทย และขับร้องเพลงไทยทุกระดับชั้น มีการเรียนการสอนวิชาดนตรีดังนี้ ชั้นอนุบาลปีที่สอง ชั้นอนุบาลปีที่สาม ขับร้องเพลงพื้นบ้าน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ขับร้องเพลงพื้นบ้าน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ปฏิบัติเครื่องโดยการแบ่งกลุ่ม และปฏิบัติขลุ่ยเพียงอ ขับร้องเพลงพื้นบ้าน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปฏิบัติเครื่องตีโดยการแบ่งกลุ่ม และปฏิบัติอังกะลุง ขับร้องเพลงพื้นบ้าน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปฏิบัติเครื่องตีโดยการแบ่งกลุ่ม และปฏิบัติอังกะลุงฝึกขับร้องเพลงพื้นบ้าน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ปฏิบัติเครื่องตีโดยการแบ่งกลุ่ม และปฏิบัติขลุ่ยเพียงอ ฝึกขับร้องเพลงพื้นบ้าน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปฏิบัติเครื่องตีโดยการแบ่งกลุ่ม และปฏิบัติขลุ่ยเพียงอ ฝึกขับร้องเพลงพื้นบ้าน ขอเชิญทุกท่านรับชมการขับร้องและบรรเลงดนตรีไทยของโรงเรียนวัดนาบุญ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวธัญลักษณ์ สิริโชติกุลชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาบุญ นางศศิวิมลวิลามาศ รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนางสาวเรียงสินศาสรังสี ครูผู้สอนดนตรีไทย และตัวแทนนักเรียนโรงเรียนวัดนาบุญ เข้ารับโล่เกียรติคุณโรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนาม และได้รับเกียรติจากนายบัญชาชวลิน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นตัวแทนมอบโล่เกียรติคุณในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเรงศิลป์ ศาสรังสี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ดิฉันเป็นครูผู้สอนดนตรีไทยค่ะ ที่ดิฉันได้นำเสนอนี้ มีความมุ่งหวังจะช่วยต่อยอดพัฒนานักเรียนโรงเรียนวัดนาบุญ ด้านดนตรีไทย สู่เป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดิฉันได้ทำมาเป็นปีที่สองแล้ว การจัดการเรียนการสอนด้านดนตรีไทยนั้น เป็นการอนุรักษ์ศาสตร์ด้านดนตรีไทย นำไปใช้อย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมสนับสนุน รักษามรดกวัฒนธรรมด้านดนตรีไทย สู่การพัฒนาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนวัดนาบุญ สืบสานพลังสร้างสรรค์ คุณค่าของวัฒนธรรมชาติ ดิฉันสัญญาว่าจะพัฒนาการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ และให้นักเรียนเป็นคนดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ
จาก วี ดี อาร์ ของโครงการต้นกล้าอาชีพ โรงเรียนวัดท่าเกวียนสายอุทิศ ทางโรงเรียนได้มีการส่งเสริมทักษะอาชีพให้แก่นักเรียนประถม ศึกษาผ่านการฝึกงานจริง และการปลูกฝังคุณธรรมเพื่อเตรียมความพร้อม สู่การศึกษาต่อและพัฒนาอาชีพในอนาคตค่ะ
และจาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนวัดนาบุญ ทางโรงเรียนนะครับได้มีการส่งเสริมการเรียนการสอนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่ออนุรักษ์มรดกวัฒนธรรม และพัฒนาทักษะด้านดนตรีให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้นครับ จนได้รับโล่เกียรติคุณ โรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับดีเด่นครับ
สำหรับช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้พบกับเรื่องเล่าข่าวนักเรียน ซึ่งวันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับการดำเนินงานของสภานักเรียน ของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรสาครสมุทรสงครามค่ะ
โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาคร ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบห้าทับห้า หมู่ หก ตำบลบางโทรัด อำเภอเมืองสมุทรสาคร บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการสถานศึกษานายราเมศ รุ่งรวยศรี โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาคร จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีหลักสูตรที่สำคัญและเป็นจุดเด่นของโรงเรียน เช่น หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม เอส เอ็ม ที อี สอง ห้องเรียนพิเศษโครงการห้องเรียนกีฬา สพฐ
โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาคร มีการดำเนินโครงการต่างๆ ที่เน้นการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ และพัฒนานักเรียนที่หลากหลายด้าน ซึ่งมีโครงการห้องเรียนกีฬา สพฐ เป็นหลัก โดยทางโรงเรียนเปิดรับนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านกีฬา
ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน และสารวัตรนักเรียน โดยมีนางสาวชยดา ศรีนาค เป็นประธานนักเรียน ฝ่ายกิจการนักเรียน และมีนายจิรพัฒน์ พุ่มพร เป็นรองประธานนักเรียน ฝ่ายวิชาการ และนายภราดร แฟมไทยสงฆ์ เป็นรองประธานนักเรียน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และนางสาวพิมชนก สุขแจ่ม เป็นรองประธานนักเรียน ฝ่ายงบประมาณ โดยมีนางสาวนรวิน รุ่งสว่าง ทำหน้าที่เป็นเลขานุการ ในการเป็นผู้ช่วยประสานงานด้านต่างๆ และมีสารวัตรนักเรียนช่วยดูแลเกี่ยวกับระเบียบวินัยของนักเรียน เช่น การตรวจเครื่องแบบก่อนเข้าโรงเรียน การตรวจความสะอาดของอาคารเรียน การปรับความประพฤตินักเรียนที่มาไม่ทันเข้าแถว ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภานักเรียนได้มีส่วนร่วมและดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง งานพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชินี สอง งานวันไหว้ครู สาม วันสถาปนาโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาคร นอกจากนี้สภานักเรียนและสารวัตรนักเรียนยังมีโครงการต่างๆที่ช่วยส่งเสริมความเป็นระเบียบเรียบร้อยของโรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง โครงการห้องเรียนสะอาดด้วยความรับผิดชอบ โดยเป็นโครงการที่สนับสนุนให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำเวร สอง โครงการธนาคารขยะ ซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุนการรักษาความสะอาดของโรงเรียน โดยให้นักเรียนนำขยะที่รีไซเคิลได้มาแลกเป็นเงิน และสภานักเรียนยังมีบทบาทในการช่วยคุณครูในการควบคุมระเบียบวินัยหน้าเสาธงของโรงเรียนอีกด้วย
สภานักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาคร จะปฏิบัติงานอย่างเต็มใจและสุดความสามารถ เพื่อขับเคลื่อนให้สถานศึกษาไปสู่อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ คนดีของสมเด็จย่า มุ่งพัฒนางานวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ และสภานักเรียนจะส่งเสริมประชาธิปไตย พร้อมจัดกิจกรรมให้นักเรียนเพื่อสอดคล้องกับนโยบายของสพฐ ที่ว่า เรียนดี มีความสุข
และจบลงไปแล้วนะครับสำหรับในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันนี้ของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครทางโรงเรียนนะครับได้มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายและมุ่งพัฒนานักเรียนด้านวิชาการและกีฬาพร้อมกับกิจกรรมส่งเสริมระเบียบวินัยและความรับผิดชอบผ่านสภานักเรียนครับ
คุณผู้ชมคะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆจากนักเรียน โรงเรียนและคุณครูนำมาฝากทุกท่านอีกมากมาย และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอเชิญชวนให้โรงเรียนที่มีกิจกรรมเด่น คุณครูดี นักเรียนเก่ง ได้ส่งเรื่องราวดีๆ เพื่อนำมาเผยแพร่ในรายการเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน โดยสามารถส่งเป็นไฟล์วิดีโอความยาว สามถึงห้า นาที
ครับได้ทั้งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาและสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทั่วประเทศครับโดยขอให้ส่งเป็นไฟล์วิดีโอมาตามที่อยู่อีเมลด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนของเราได้หมดเวลาลงแล้วครับแต่เรายังมีเรื่องราวที่สำคัญนะครับมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อกับเรื่องเล่าข่าวสพฐหลังเคารพธงชาติอย่าพลาดการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมธีรรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันสุชัญญาชมเทศต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ